สบายดีสวัสดีค่ะฟานซช้าแล้วเนาะวันนี้ก็ซีมากินน้ำยาเนาะน้ำยาแกงเอ้รู้ไหมน้ำยาแกงเขียวอ่ะข้าวไรดี่นอ้องน้ำยากินกับข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นกนำลังอุ่นอยู่น้ำยากับำ้ังปุ้นกัน ยาก็นำยาซื้อมาจากตลาดซื้อมาตั้งแต่อวานแล้วนี่กังวลกินกับขออาอตมบนโต๊ะขี่งนอกอยู่ทั้งวันเห็ดงานในบนโต๊ะม่้วันอาทิตยถักทายวันอาทิตย์ตดวันอาทิตเหต็ดงานะมมีวระโยชนเห็ดงาชุมึดดทไ่ใช่มเมล็ดตอนไก่ คือมีแต่ผัก กระปุ้นเออหอนปุ้นกระปุ้น2นาทีหอนปุ้นกระปุ้นแล้วก็อุ่นแกงเคหวานต่อโอเคล่ะพี่น้องอยู่ยพี่จับขาวไปแต่เวบเอาล่ะ น,นีโมเด็นมีกระเบเ้องเอาใส่แตาเป็นถุงกเรบเบือ้องที่ฝนตกเวลาที่เวลาพักเทียนเวลากิดข้าวทีฝนตกตอนนี้หยุดแล้ว ในเด้พี่น้องูนบ้านเราฝนตกบ้านอ้อคนทางบ้านนี่ฝนตกแหงรอรอแก็แกงเขยวหวานติ๊กก่อนอื่นเนาตะต้อขอขอบคุณสิบคนที่ติดตามหวานแล้วเนาะอุ้ยขอบคุณหลายๆดีใจหลายๆเนาะพอดพันคนติดตามมาหลายจะเต้นให้ดูนะติ๊ก รอยากดูวันเต้นนะติดตามให้ถึงพันคนเร็วๆเด้อฮอดพันคนเมื่อไรนะเต้นให้ดูเลยตอนนี้ตอนนี้นนทาถทกแกงแล้วเป่้พี่้องฮอตพันคนเมื่อไรนะว่าจะเต้นให้ดูเลย เชิญเต้นเพลงอะไรนั่นอ่ะบ่มีดนตรีเนาะแต่ว่าเต้นแบบมีดนตรีอ่ะนะเนาะไลฟ์แบบเขาบอกว่าฮอร์ดพันคนอ่ะแล้วก็ไลฟ์สดทาง youtube ได้เพราะว่านี่คันฮอร์ดพันคนติดตามคงจะแบบว่าคือดีใจเนาะดีใจที่อยู่ในชีวิตได้แล้วเนาะคือตอนนี้สิบคนก็ดีใจแล้วเนาะที่มีคนติดตามหน้าตาหน้าตาประหลาดประหลาดกันสิแกงขีวหวานแล้แล้วพี่น้อง แกงเขียวแล้วแล้วแกงแกเขียวหวานอ่ะคอดกจื้อหวานแล้วที่ครับการน,นี้วันเี้อมามาได้เวลากินแท้แท้ได้เวลากินแล้วแท้มันไปเห็นกับเขาแล้วมันมีกลองมันมีขาดต้งกลองก็มาเป็นอย่างนั้นพี่น้อง แค่ถ่ายชั้นนี้ได้แล้วก็มีคนติดตามสิบคนเลยดีใจต้องขอขอบคุณคนติดตามสิบคนด้วยนะค่ะทันคนเดย แกเขีวหวานกับกระปุ้นหวานกันเด้อทุกคนเห็นปะค่ะน่าจะซื้อที่ตั้งกล้องตั้งมาบแตบบ่นี้เนาะจะได้เห็นตั้งมาเน,นี้ก็จะเห็นือกัอไะวายตกพี่นอ้อง เราสะบาดตกแล้วบาเป็นยังความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเหตุ่อดีให้ดีที่สุดเนะาะอนาคตดูผมหุมีไพผู้แหวนวะ ได้แล้วเย้ตั้งได้แล้วเ็นกระปุ่บอแกงเขียวหวานได้เวลากินแล้วทุกคนแค่เห็นก็น้ำลายสอๆด้อยากเข้าแห้ง ฝน,นตกแต่ว่าอากาศห้อนเนาะฝนตกก็จะเย็นน้อยๆ้อนึงตอนที่ฝนบาตกหานอากาศห้อนนี่ค่ะมาได้ทุกคนกินกระปุ้นแล้วเดอ้อายดียังมื่กินเราเป็นยังได้วันกินเผือออร่อยมากแซ่บหลาย เ็นะ็บอกว่าวานกินข่าวว่าให้เห็นกับเขาเนะนีะไม่ได้ให้เห็นแล้เนะแต่มขาตั้งกล้องวานคนะ่ะตอนนี้ใช้ขวดพลาสติกขวดพลาสติกน้ำ ก็กินได้สองมืง้อประหยัดกินเงินค้าง้าวอาทิตย์ละ600หกร้อยจะนายหายกาเซื้อของใช้แน่ดรอซื้อกับข้าวแน่ข,ข้าว,าาวต้องประหยัดเอา,ส,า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 สิ่งสังกากับของใช้อ่ะเงินเดือนกับเก็บทรงเมื่อบ้าน กันค้ากับขา่าวคนไทยซื้อกินขา่าวกซื้อข้างสำอางแน่ซื้อกับขา่าวแน่เอาละครทุกคนแจบ ก็ค่ะชีวิตประจำวันของพนังงานพนังงานพนังงานเช้าลาคือวันมีเวลากินข้าวสิบห้านาทีเนาะกลับไปเห็นงานต่ออันเกินกาสองทุ่มเลิกงานเนาะสองทุ่มเลิกงาน,างนี่ยนอนเนี่ย กยกให้เห็นเนาะเพราะว่าวางไว้ทุกคนบอเห็นว <laughs> างก็เลยต้องยกมันใช่ thank <laughs> you ไปกดติดตามมานเนาะข้มีแฟนนา่นารักนะ่ารักด้วยทุกคนข้มีแฟนนา่ารักน่ารักคะไปได้กดติดตามนะ่ะเปิดติดตามทางช่อง Youtube เด้อ

ถ้าอยู่ดีก็ต้องประหยัดนะทุกคนทางบุญญาทางสงเรื่งเมาบ้านเนาะบพสงมาบ้านเนาะท้างใช้ใจหลาย cua thật cắt thật Hãy subscribe con ช่งใดก็ฝากให้กำลังใจหวานเนาะก็ขอบคุณขอขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให,ห้เนาะแล้วก็ติดตามหวานแล้ขอให้ทุกคนมีความสุขเพราะว่าวันนี้วันวันอาทิตย์นะแล้ววันไหนๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ชุบป๊บแข็งแรงเนาะมึงยังชูวภาพตัวเองเนี่เด้อเหตุงานก็ อยากเคลียดไลน์ได้ทุกคนใครเครียดกับเบอร์่องหวานได้ด้วยเนะาะจังไดก็ติดชมแล้วก็คอมเมนต์หวานได้เด้อทางซ่อง y o u t u b หวานสาวล่าเนาะทุกคนก็ขอขอบคุณขอขอบใจที่ติดตามแล้วก็รับชมหวานสาวเลาาเนาะทุกคนวนี้ก็สบายดีบายบาย